อันนี้ควายจังไดจังว่าควายฟรีพ่อ
ซื้อตัวขายลูกมันไปแล้วกำไรมันมีแน่แล้วเพราะว่าซื้อมาแสนสองเด้ แม่ลูกแสนสองแม่ลูกเป็นลูกของบักกัน ไอ้เก่าเจริญ ก็ขายลูกไปแสนเจ็ดแล้วมันได้กำไรเตือนไว้ด้วยเนาะ
เฮ้ย <laughs>
<laughs> แม่นว่ากันนะ
ก็เลยว่าควายฟรี
ก็กล้วยฟรีมีกำไรน้อยแล้ว
อุ้ยก็ว่าจังสั่นแน่นอน
คันแม่นขายกับกับว่าขาดทุนเป็นน่ะนะ พันธุกรรมกล้วยนี่ติ แม่พันธุ์นี่ สำคัญคือ ถ้ามันมาแม่มันก็แม่ คือคนนี่แหละ
จังไดยังวางสั่นเฮาขัดจังไดบ่เอาเว้าสู่พี่น้องฟังกันนะ
แนวเฮาเบิ่งแนวมัน คันแนวมันได้ลูกตัวแม่มันก็เป็นตัวแม่อย่าสิคิดว่าเป็นตัวแม่มันสิรับสลับตัวถึกลังเที่ยวโอกาสหน่อย คือจังสิ มั่นใจเนี่ย แต่วันไปตัวหนึงแล้วตัวแม่ตัวหนึงแล้วออกมากับตัวแม่ในท้องโอกาสตัวนี้ที่เป็นตัวแม่อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิเป็นตัวถึกอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เพราะว่าพันธุกรรมมาตัวแม่กับตัวแม่กล้วย สังเกตเบิ่งตัวใดคือกันหมด ขันตัวถึกขันกับขันหน่อยนั่น
พ่อเฮาผสมจังสิจังหวะมันสิติดบ่ติดขึ้นอยู่กับหยังพ่อ
มันขึ้นอยู่กับการเฮาจับสัตว์ลางเที่ยมันก็เป็นสัตว์โดนคุ้ยมัน มันลูกโดนแล้วคือจังตัวนี้แต่เพิ่นไปเสื่องโตเสื่องหยังมามันก็บ่ติดเพิ่นเงินเป็น สองสาม หมื่นแต่ค่าเสื่องมันเพิ่นเลยขายให้
อืม สำบายดีมีแห้งพี่น้องที่เคารพรักหักแพงแบ่งปันทุกท่านครับนมีอินเตอร์มาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับมื้อนี้นะมีพาพี่น้องมาที่ โนนน้ำเที่ยงควายไทยพัฒนานะครับพิกัดฟาร์มพิกัดคอกกอยู่บ้าน ตูมเหนือนะครับตำบลตูมใต้อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี มาเบิ่ง ควายสายพัฒนาอีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องครับเพื่อจะได้เป็นแนวทาง พี่น้องหลายผู้รู้คนสนจิตสนใจนะครับอยากพัฒนาควายไทย หลักในอาชีพเลี้ยงควาย นะครับผม ควายงามๆนะครับพี่น้องครับสายพัฒนา หรือว่าหลายคนนะครับกำลังมีโครงการอยู่ นะฮะ กสิพาพี่น้องนะครับมาสอบถาม รายละเอียดการบริหารจัดการในฟาร์ม นะครับกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นสลับคุณพ่อแดงนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณพ่อแดงนะครับพ่อแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อคือมีแต่ตัวงามๆเด็กพ่อเฮาเฮ็ดฟาร์มมาโดนบันไดแล้ว
ก็เฮ็ดมาได้ห้าหกปีแล้วเด้
แรกเริ่มเดิมที่เป็นยังไงพ่อยังคิดว่าสิมาเลี้ยงควาย
เริ่มเริ่มที่ก็บ่ทันออกมาอยู่นี่เนาะใหม่ๆเนาะ ก็มาเฮ็ด เฮียนเฮ็ดหยังอยู่นี่แล้วก็เลยออกมาอยู่พี่ก็เลยหาแนวมาเลี้ยงเล่น แต่ไปนอกไปหน้ามากก็จักเสียดีหยังก็ ค้าขายก็เด็กน้อยเขาพ่อเฮ็ดได้แน่ก็ให้เขาเฮ็ด ส่งต่อเขา พวกขายหมูขายหยังอยู่ตลาดก็มีเขียงมีหยังเบิดละ
โอ้ปกติพ่อมีธุรกิจ
แม่น แม่นขายของ
เขียงหมูอยู่ตลาดกุมภาวา
แม่นขายของตลาด
อืม
ก็เลยให้ให้ลูกเต้าหมดละบ่ห่วงหยังละ
บัดนี้พ่อ
ก็เลยมาอยู่จั่งซี้ละ
เว้าเรื่องประสบการณ์ในการเลี้ยงควายนี่พ่อได้มีประสบการณ์มาก่อนบ่เอา
ก็แตะกอนพอเราเป็นนายฮ้อยเด้ เกิดจากความหักนี่ก็คือพอเป็นนายฮ้อยแต่น้อยๆควายตัวใดซื้อมาต้องได้เลี้ยงก่อน นายฮ้อยแบบที่ว่าเพิ่นสิมาเลี้ยงไว้เทื่อละ สามมื้อสี่มื้อเพิ่นก็ขายไปจังซี่แหม
ซื้อมาขายไป
ก็มีคนซื้อมาขายไปแต่ว่าบ่ไปตลาดได้พอ ไปเก็บน้ำบานมาใส่นายฮ้อยก็มาเอาต่อไปอีกก็อยู่ของก็สิเลี้ยงทุกตัวละควายตัวใดพันเป็น หลายๆร้อยตัวละแต่เลี้ยงควายแต่น้อยๆมาจนใหญ่พุ่นละ
เรียกได้ว่าเป็นความผูกพันก็ว่าได้นะพ่อ
ไปโรงเรียน เป็นความผูกพันมา แต่น้อยๆขึ้นขี่หลังปั๊บแล้วน้อยๆ ควายตัวใดมาขี่เป็นหมดซุมื้อนี่บ่กล้าขี่เด้
เป็นหยังพ่อ
บ่มันเป็นเด็ดตนมัน บ่กล้าขี่เลยตั้งแต่กี้นี่โอ้มันดื้อเด้เด็กน้อยเนาะ มันนอนลงเฮาขี่เล่นมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปเล่นมันมันสิลึง ไปมาขี่เป็นหมดควายกันเฮาไปหัดมันขี่หมดทุกตัว คิดว่าควายสิขี่บ่เป็นบ่มีมันฮู้คือหยัง
ห้าหกปีแล้วที่พ่อ
แม่น ห้าหกปีนี่แหละถ้าถ้ามาเฮ็ดอยู่นี่
ตะกี้เพิ่นกับพาซื้อมาขายไปบัดนี้พ่อคิดจังไดพ่อจังคิดว่าสิมาพัฒนาสายพันธุ์บัดนี้
ก็ พอเคยเฮ็ดแตะอยู่บ้านเก่าพุ่นละเพิ่นก็เสียแล้วก็เลย คิดเห็นเออพอเพิ่นก็เคยพาเฮ็ดอยู่หาแนวเสริมกันนะก็เลยเอาควายมาเลี้ยง เอามาเลี้ยง เฮ็ดมาก็เลยพัฒนามาเรื่อยก็หาแม่ที่ร้อยสี่สิบกว่านี่ละ พอราคาไปว่ามาแต่ตะกี้มันทันได้แพงปานใดตอนซื้อมาใหม่ๆกำลังบูม
โอ
พอซื้อมาปุ๊บมั้นราคาบูมเลยเด้ จังโต จังโตสิแม่ลูกมันได้ขายไปแสนกว่าลูกตัวแรก
นั่น
อันนี้ตัวที่สองมันนี่
พ่อเฮามีทั้งหมดจักตัวครับ
ก็ต้องกล้วยหน่อยมันก็สิบสามตัว นั่นสิออกอยู่หันก็วันที่ห้านี่ออกหาเดือนหน้านี่
บัดนี้การบริหารจัดการพ่อพ่อเฮ็ดจังไดเอา
แม่ใหญ่ การบริหารจัดการคืออยู่นี่มันพื้นที่เฮาบ่จากเพียงพอปานใด ก็เฮ็ดคอกให้มันอยู่แบบสำบายสำบายจักหน่อย มีน้ำมีหยังให้มัน เมียนคอกเมียนหยังเมียนอาหารนี่คือเฮาต้องหาให้มันกินเด้ บ่แม่นควายแต่สมัยก่อนสมัยก่อนปล่อยไปไสก็ได้บ่มีป่า เข้าป่าอ้อยเขาเจ้า ยามปลัดเอารถนั่นมันสำบายเลี้ยงจังได๋ก็เลี้ยงได้สมัยก่อน
สมัยก่อนก็เจ้าเอิ้นโคกทำเลนำบ่
แม่น มันแม่นมีโคกมีทำเล มันเลยเลี้ยงง่าย ซุมื้อนี้พูดได้ว่ามันเลี้ยงง่ายมันยากกว่าสมัยก่อนเฮาเด้ สมัยก่อนเฮาปล่อยไปไปนอนถ่ามัน ลางเที่ยมันก็คอกแล้วคนบ่ทันได้ตื่นอยู่ก็มี เออ
<laughs>
ซุมื้อนี้บ่ได้มันบ่ได้กินหญ้า
โอ
เฮาต้อ้งไปตัดไม้มันเห็นบ่เต็มรถอยู่
บัดนี้ ตื่นเช้ามาเอ้าพ่อเฮ็ดอีหยังแหน่บัดนี้กับเพิ่นนี่
ตื่นเช้ามาก็ เตรียมตัวก็ใส่บาตรใส่หยังแล้วแล้วก็สิ ไปตัดหญ้าไว้ ตัดหญ้าไว้แล้วมาก็ไปเขาวัดเขาว่าตอนละเอาไม้มันกินตอนนั้นล่ะมันก็บ่มากมายดอกเลี้ยงง่ายอยู่ถ้าง่ายแต่ว่ามันหังเมื่อยก็เก่าแต่สมัยก่อนแต่เฮาต้องมีป่าหญ้าเด้
เขาได้ปลูกกันบ่พ่อ
ป่าหญ้าเป็นสิบ สิบไร่พุ่นเด้
โอ้
ทั้งทึ่ง หน้ายี่สิบกว่าไร่เฮ็ดหญ้าหลายก็เขาเขาสิเหลืออยู่แปดไร่
<laughs> ควายกินหลายกว่าคนตัวนี้
เออควายกินหลายกว่าคนป่าหญ้าไปขึ้นไปแก่ไม้มันกินเฮาปลูกไว้
ครับผม
หญ้าในหญ้านี่เปียหญ้าหยังปลูกหมดละมันมาเลยนั่นน่ะหมองมันคือพื้นที่ที่เห็นน่ะคือเขาปล่อยลงน้ำมันก็ไปย่างซื่อคือให้มันเดินออกกำลังกายนอนน้ำซื่อก็ซ้ำนั่นล่ะ พอมันอยู่ได้ มันสิมีน้ำนอนตลอดแล้ง
เขาได้ขุดสาไว้ท่าเพิ่นเลยแม่นบ่
ตลอดฝน แม่นสาเฮาขุดขุดก่อนสิมีควายแล้ว เฮาต้องเตรียมพร้อมไว้นี่ มันลงไปมันก็นอนน้ำ
อืม
นอนฉี่ข้านมันก็ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็หายมันกินนี่แหละ ต้องหายกิน
หาลังคนที่ผมไปเห็นมาเขาเจ้าบอกว่าเลี้ยงควายนี่มันง่ายมันบ่ได้ยากว่าพ่อวางได
ง่าย มัน เว้าพื้นง่ายคือมันเดี๋ยวนี้มันมีเวลาเฮาจะไปไสก็ได้เฮาให้อาหารมันเรียบร้อยแล้วเฮาไปไสมันอยู่ในคอกเป็นคอกเลี้ยงคอกดูแลเฮา อันนี้คือความง่ายแต่ ความเมื่อยล้ามันมันเมื่อยล้าก็เก่าเด้ มันบ่คือแต่สมัยก่อนเด้สมัยก่อนบ่ได้เมื่อยล้าดอกห่อเขาได้ไปนอนนำทุ่งไร่ทุ่งนา ปล่อยมันไปซื่อมันเข้าคอกซุมื้อนี่ต้องมาเมียนขี้นี่ ขี้มันก็ต้องเมียนเห็นบ่นี่อันนี้เฮ็ดบ่ไหวนี่เอาขึ้นมาไว้สามมื้อมันสิมีคนมาแก้ไปถิ่มให้ แต่ว่าก้นออกอยู่ก้นออกมาให้ ห้างก็ต้องมีต้องสะอาดซุมื้อนี่จังซี่ คือเตรียมสิเอาหญ้าลงเฮาต้องกวาดปัดซะเกินเด้
โอ้บ่มีขี้เก่า
บ่บ่บ่ให้มีเด้กวาดปัดให้เขาสะอาดจักหน่อย ตอนแลงก็ปล่อยอีกปล่อยตอนเช้าตอนแลง
ตอนตอนเช้าเขาปล่อยแต่จักโมงพ่อ
ฉี่มันคน ก็ตื่นขึ้นสิไปตัดหญ้าก็ต้องปล่อยมันออกไปเลย
โอ้ยเพิ่นไปลงแช่น้ำแช่หยัง
เออแม่น กับหญ้าตัดหญ้ามากก็เอาทำความสะอาดแล้วเอาหญ้าให้เพิ่นกินกินแล้วเพิ่นก็นอน แล้วกินเทื่อเดียวแล้ว <laughs> มีอีกคือมีเท่าใดก็กินถือตัวละสามเข่งสี่เข่งก็แล้วไปซ้ำนั่นล่ะจบ แต่ก่อนให้หัวอาหารกับห้ำผสม แต่ตอนนี้มันไปบ่ได้ดอกกันเฮาเฮ็ดปานนั้นคือมันทุนมันอยู่หลาย ควายมันก็บ่เป็นราคาเฮาก็ลดตรงนั้นลงมาใส่หญ้า คันหญ้าเฮาพอบ่เป็นหยัง ดีคือกัน
ตอนแลงบ่มีอีกวันเถอะ
บ่บ่มีมีก็แม่นเฟี้ยงเฟี้ยงสิหมดไปซื้อมาเทื่อละร้อย มัดจังซี่ก็ สี่พัน ก้อนละสี่สิบบาท มาให้เพิ่นกิน เฟี้ยงยามคืนก็สาม สี่ก้อนนี่หมดตัวนี่สี่ก้อนพอมันได้กินอาหารหยาบน้อยๆมันก็อิ่มแล้ว ตัวละสาม
อืม
สี่เข่งเต็มๆอิ่มแล้ว แต่ว่าเฮา
อยู่ได้หมดมื้อ
แม่นอยู่ได้ฮอดคือมือหนึ่งล่ะมันอยู่ได้มันล่ะ มันปล่อยเล่มเบิดมือมันก็บ่ได้กินฮอดสี่เข่งดอก
บัดนี้พ่อครับคอกเฮาเป็นคอกแบบเปิดเด้มันมียุงบ่
นี่แต่ก่อนเคยเอามุ้งมาปิด มันบ่ได้ ควายมันก็ตำขาดแน่ ข้าวเดียวก็ขาดบัดนี้ซ้ำแท้ลังขังยุงควายบัดนี้
เออ
ถ้ามันเข้าไปแล้วแตกอู้หูเบิ่งน้ำไส้มันเต็มเอาลงไปเอามี
วิธีการเฮาเฮ็ดจังไดบัดนี้
ที่การเฮาต้องมีแนวอะไร เดี๋ยวนี้มันสิมีพวกไอ้ออยมันเป็น อย่างละเป็นตะไคร้หอมเป็นน้ำมันมัน้มาใส่น้ำผสมน้ำจักหน่อยหรือผสมสีดก็ได้มันเปียงแต่ว่าอยู่นี่บ่ใส่
โอ
ใส่โซล่าโซล่าจัก ฝาสองฝามันนี่แหละผสมใส่ห้าลิตร ห้าลิตรเท่ากับใส่น้ำห้าลิตร บางทีก็เอา ไอ้ ยานั่นใส่น้ำน้อยๆแต่ส่วนมากบ่ใส่ดอกใส่แต่น้ำมันโซล่า
คือว่าให้เพิ่นมีกินไรยุ่งซื่อๆ
แมน ยุงมาตอมมันบ่กัด
โอ้
มาจับปุ๊บมันก็บินหนีเพราะว่ามันมันบ่สามารถที่กัดดอกมันมันฉิวน้ำมัน น้ำมันน้ำตัวมันก็ดี ดีคือ ตัวน้ำมันนี่ มันสิบ่มีเหาเลยได้คุ้ยเฮา แล้วก็ มียากันยุงยากันยุงมือละกล่อง
โอ้จุดให้เพิ่นนำ
แต่ว่า จุดให้เพิ่นนี่ใส่ขวดตั้งไว้ห่างๆอันนี้มันก็บ่ได้ซอย
ไฟอันนี้ซอยได้บ่พอนี่
คือให้มันแจ้งซื่อๆมันบ่ได้ซอยดอกโฆษณาขายซื่อๆ มันบ่ได้
<laughs>
ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
อันนี้บ่มีมีผลหยัง
้
อย่างที่ดีก็คือยากันยุงนี่ซอยได้หลาย ยากันยุงเฮามันเป็นที่โล่งมันมันโปร่งมันบ่แม่นที่อ่ำมันเฮาใส่ได้บ่เป็นหยัง
อันนี้ควายจังได๋จังว่าควายฟรีพ่อ
ซื้อตัวขายลูกมันไปแล้วกำไรมันมีแน่แล้วเพราะว่าซื้อมาแสนสองเด้ แม่ลูกแสนสองแม่ลูกเป็นลูกของบักกัน ไอ้เก่าเจริญ ก็ขายลูกไปแสนเจ็ดแล้วมันได้กำไรเติบเลยเด้เนาะ
ห้วย
<laughs> แม่นบ่กันนะ
ก็เลยว่าควายฟรี
ก็กล้วยฟรีมีกำไรน้อยแล้ว
อุ้ยก็ว่าจังซั่นแน่เนาะ
คันแม่นขายกับกับว่าขาดทุนเป็นน่ะนะ อันนั้นอันนั้นได้ออกมาเนี่ยลูกมันเนี่ยไปต้องจูเนียร์ขายเงาๆบ่ทันพอปีได้หั่น
อันนี้บนเพิ่นมีท้องนำติพ่อเนี่ย
ท้องแล้ว ในท้องก็ท้องแล้ว
พ่อครับเพิ่นสูงเท่าใด
ตัวนี้สูงตะกี้วัดมันได้ร้อยสี่สิบ ห้าสี่สิบสี่สี่ห้าสี่หกนี่แหละ มันนี่แหละ
อุ้ยลูกก็ใกล้สิซ้ำแม่แล้วแหม
ลูกมันใหญ่ลูกดีไผ่ทองจูเนียร์นี่ ลูกตัวแรกลูกตัวแรกเก่าเจริญกับตัวแม่เด้
โอ้นี่ท้องเป็น อันนี้เป็นสายท้องจูเนียร์
กล้วยเฮานี่ ไผ่ทอง
ไปท้อง
เออไผ่ทองจูเนียร์เด้นี่ของ อยู่พันธมคางามเสียไผ่นี่
โอ้เราเราเราในท้องเพิ่นล่ะพ่อ
ในท้องนี่เป็นลูกคุ้มฝูงพอมันเป็นลูกกันเอกมงคล เอาใส่โกเมืองผิดบ่ติดก็เลยเอาอ่อนบักกันอยู่นี่แหละใส่เลยขายไปแล้ว บักพอคุ้มฝูงอยู่นี่เป็นลูกเอกมงคล สูงร้อยห้าสิบอยู่
อื ม
คุ้ยสองปีกว่าๆก็เสื่องในในท้องเป็นแม่นี่ถ้าเบิ่งลูกมันกับในในแม่นั่นแหละ บักพอที่ขายไป
โอ
ลูกเอกมงคลตัว้นั้น ลูกลูกก็พ่อกับของได้บ่แม่นลูกซื้อมา แม่มันก็ขายไปแม่เป็นควายไทย
นำเองเลยวันเถอะ
แม่น ก็ได้สองตัว เป็นลูก บ่ได้แม่นลูกหลอดสองตัวนี่เป็นลูกกุ้มฝูงนั่น นี่จังเป็นลูกหลอดนี่ ในท้องตัวนี้เป็นลูกของไอ้ ดาวสยามอยู่ได้ตัวเดียวนี่เอาท่าน ทุกนั้นเอาบ่ท่านปล่อยเลย
จังได๋ยังวางซั่น
เอามันจับบ่ท่าน
โอ้
มันขึ้นมันก็นำกันโลดก็เห็นมันนำอยู่ อันตัวนี้สวกเดือนตุลาสองตัวนี่เดือนตุลาหมดอันนี้ต้นต้นตุลานี่ปลายตุลา ตัวนั้นเสื่องก่อนตัวนี้เสื่องสิบเอ็ดเดือนคุ้ยมีทอง มันสิเป็นสามร้อยสามสิบหก
เราเพิ่นผู้น้อยนี่เด้พ่อ
ผู้นี้เพชรผู้แพง ในทองนี่เป็นดาวสยาม อันนี้เพชรผู้แพง
โอ
ตัวแม่
้
ส่วนมากควายอยู่นี่ออกลูกตัวตัวแม่ คือ
เอา
คือเฮาคัดเฮาก็คัดตัวแม่ พันธุกรรมควายนี่ติ แม่พันธุ์นี่ สำคัญคือ ถ้ามันมาแม่มันก็แม่ คือคนนี่ล่ะ
จังได๋ยังวางซั่นเฮาขัดจังได๋บ่เอาเว้าสู่พี่น้องฟังกันนะ
แนวเฮาเบิ่งแนวมัน คันแนวมันได้ลูกตัวแม่มันก็เป็นตัวแม่อย่าสิคิดว่าเป็นตัวแม่มันสิรับสลับตัวเถิกลางเที่ยวโอกาสน้อย คือจังสิ มั่นใจเนี่ย แต่วันไปตัวหนึงแล้วตัวแม่ตัวหนึงแล้วออกมากับตัวแม่ในท้องโอกาสตัวนี้ที่เป็นตัวแม่อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิเป็นตัวเถิกอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เพราะว่าพันธุกรรมมาตัวแม่กับตัวแม่กล้วย สังเกตเบิ่งตัวใดคือกันหมด ขันตัวเถิกขันกับขันหน่อยนั่นแม่ใหญ่แม่หนึ่ง
อันนี้ประสบการณ์ล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ถ้าเพิ่นเข้ามาเป็นเมีย
ซื้อควายต้องไปเบิ่งน้ำ
เอาเฮาสิไป
คือคนนี่ล่ะ
เฮาสิไปเบิ่งจังได๋ว่าเฮาซื้อที่แรกนี่เฮาสิเบิ่ง
เรามัน เบิ่งเราพอเราแม่มันมันให้ลูกตัวแม่บ่นี่นี่นี่ นี่กับลูกตัวแม่นี่สองตัวตัวแม่หมดเด้นี่ นั่นแม่มันแม่มันกับลูกหกตัวนอนอยู่นั่นไปซื้อเพิ่นขึ้นมา มันส่งลูกเก่งแล้วก็ ลูกลูกหกตัวมีตัวเถิกตัวเดียว นอกนั้นตัวแม่หมดตัวเถิกตัวหกในท้อง
ตัวนี้เพิ่นเป็นเสื้อสายไล่รองแนวไหนพ่อ
ตัวนี้เป็นสาย หลานของบักเอียงล่ะอันอยู่น้ำตะแกนนั่นล่ะนั่นแม่มันนอนอยู่แม่มันเพิ่นซื้อมาจากพ่อใหญ่เหมียน
โอ
แม่มันน่ะเป็นลูกกล้วยพ่อใหญ่เหมียนเด้
้ป่ะปวด เลาะเบิ่งทางนี้กันนะ
แม่ใหญ่ นี่ละมันให้ลูกตัวแม่มันก็ให้ตัวแม่ ในท้องโอกาสที่เป็นตัวแม่ก็
โอ้ ตัวนี้ก็ท้องคือกัน
ท้อง ท้องได้รุ่นเขาผสมมันเพชรดาวสยามนี่ ดาวสยามของ เจแคทนี่
โอ้ป่ะว่าเบิ่งทางนั้นกันนะ
นี่นี่ลูกมันเห็นปะ อันนี้คือลูกเพิ่นได้ลูกแรกเพิ่นนี่นอนอยู่นี่
อันนี้ลูกแม
นั่นลูกสองนี่
่
นี่ลูกลูกแรกเพิ่นนี่ลูกกับไอ้ กล้องฟ้าเด้นี่ ลูกลูกตัวนั้นเนี่ยลูกแรกลูกตัวแรกเพื่อตอนเป็นลูกที่สองนั่นที่สามข้าในท้อง
ลูกก้องฟ้า
ลูกลูก นี่ลูกกองฟ้า ตัวแม่
อันนี้ก็ตัวเมียดิวะ
ตัวแม่
เอา
กองฟ้า
ว่ามันตัวผู้ ตัวเมีย
กล้วยแม่ นั่นแหละแม่
พ่อได้ท้องบ่นี่ครับนี่
อันนี้คิดว่าท้องเหรอเพราะว่าเห็นน้ำเมียกมันออกบักกระไดลักบัก บักบักขายไปนั่นล่ะนำแล้วจักนำมือได้บ่หูจักมือแต่ว่าคิดว่าท้องแล้วอันนี้เขาเขานำมันแล้ว
มันหลายหลายแล้วปกครองบ่ทั่วถึงดิว่า
เออ ปล่อยแล้วปล่อยมันกะจักมันขึ้นยามใดบ่ได้เบิ่งตัวนี้
พ่อเพิ่นสูงเท่าใดครับ
มันเลย สี่ร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ย
ก็สิบวก
แม่นพี่แล้ว
มีหลังแม่พี่น้องไอ้เบิ่งแน่
สี่สิบสี่ สี่สิบห้าจังไดบ่ได้วัดดวนก็ประมาณนี้คิดว่า
พ่อมันคือออกมาส่งดีหมดสุดตัวแต่พ่อพ่อขัดวิธีใดวิธีขัดนี่เอา
ตัวก็คัดน้ำเราน้ำกอ นั่นนั่นยายมันนอนอยู่ยายตัวนี้ที่เป็นแม่ตัวนั้น้
โอ
นี่แม่กล้วยกล้วยแม่นี่เพิ่นซื้อมานำบ่แม่นซื้อแม่มันเพิ่นซื้อมานำพ่อใหญ่เหมียนเพิ่นเลยไปเซิ่งกล้วยพ่อใหญ่เหมียนเลยมาในตัวนี้
โอ้แม่นี่ดิพ่อ
เออบักบักเสียหน่อยเพิ่นบอก แต่ตัวอยู่น้ำตะแกนอยู่บ้านตานั่นแหละตัวพี่กับน้องน้องอายกันแต่ว่ามันหนึ่งคนละแม่เพิ่น
อื
มันเป็น
ม
นี่ตัวนี้สิออกวันที่ห้าเด้นี่
มีแต่ตัวจังๆพี่น้องไอ้เบิ่งเนี่ย
นี่ นี่ ลูกลูกลูกตัวตัวแยกมาเดี๋ยวนี้สร้างอุดรสูงที่ร้อยหกสิบแล้วเด้ ให้ลูกเก่งตัวแม่คือกันเด้
บ้าตัวนี้ก็
ลูกตัวลูกตัวตัวใหญ่ตัวในท้องนี่
ตัวนี้ก็ใหญ่บักคัก
เป็นตัวแม่ ฮะ
ท้องคือกันติวะ
สิออกวันที่ห้านี่
ห้วยพ่อครับมันสิบ่ควบพร้อมกันติฮะ
นี่ท้องบักกันอันนั้นท้องบักเพชรแท้ใส่เพชรสยามบ่ติดบัดใส่เพชรแท้ติดต่ำเลยได้เพชรแท้บ่ได้เพชรสยาม
พ่อเฮาผสมจังสิจังหวะมันสิติดบ่ติดขึ้นอยู่กับหยังพ่อ
มันขึ้นอยู่กับการเฮาจับสัตว์ลางเที่ยมันก็เป็นสัตว์โดนคุ้ยมัน มันลูกโดนแล้วคือจังตัวนี้แต่เพิ่นไปเสื่องโตเสื่องหยังมามันก็บ่ติดเพิ่นเงินเป็น สองสาม หมื่นแต่ค่าเสื่องมันเพิ่นเลยขายให้
อืม โอ้เพิ่นเลยขายให้
เออพอขายให้ขายมา ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมา เจ็ดหมื่น ซื้อมาเป็นกล้วยมีปัญหามันเสื่องบ่ติด คือมันมันจะขึ้นก้อนเป็นสี่หามือเพิ่นเด้ แล้วกันคนบ่ฮู้จักเอามาผสมปุ๊บไข่บ่ทันได้เติบโตอยู่มันขึ้นแล้วมันก็ มันก็ตกก่อน ไข่มันบ่เจริญเติบโตมันฟ้าวโพดบัดเฮ็ดไปเฮ็ดมา
ฟ้าวโพด
เที่ยแรกเอามาใส่บักกัน ดาวสยามโอ้ยใส่บักกันเพชรสยาม หมอบิวผสมให้แล้วมาตรวจไข่เบิ่งเอ้าไข่มันคือบ่ไปบ่มาพ่อคือผสมแล้วว่าซั่นไข่มันบ่เจริญเติบโต เอาถ้าเบิ่งใหม่มาบิวซั่นดอก รอบรุ่นมาอีกขึ้นมาปุ๊บปล่อยมันไปเลย สี่ห้ามื้อหกมื้อ จึงมาเบิ่งไข่อีกโอ้ไข่มันใหญ่บัดนี้ป๊าดเฮามาผสมก่อนมันมันเลยบ่ติด
โอ
ก็เลยมาทื่นเข้าไปวันนี้มันมีอยู่เคียงเศร้าเด้
้ ครับผม
มีเศร้าเศร้าเบิ่งซะเกินจังไส พ่อนั่นเที่ยที่สองติดเลย ก็เลยได้บัก เพชรแท้
โอ
เลยบ่ได้เพชรสยามกับลูกพ่อพ่อเดียวกันของเสียเกชนัน
้ ก็เลยได้เพชรแท้วันเถาะ โอ้ใกล้แล้วเด้นี่พี่น้อง
ก็เห็นเพชรเขาตรงมากสิ วันที่ห้านี่แหละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครบรอบวันที่ห้านี่ก็ครบรอบซึ่งมัน คุ้ยนี่ มันมันมันอยู่นี่มันมีตั้งแต่สามร้อยสามสิบหกถึงสามสิบถึงสี่สิบสองคนนะ ก็สิบเอ็ดเดือนกว่าๆมันจึงออกอยู่นี่บ่ออกก่อนจักเที่ย
โอ้
นับมือได้เลย
การดูแลก็ว่ามันจังคักอยู่ สมเพิ่นเฮ็ดคักอยู่
จังสี่แหละ
อันนี้ลูกจังได๋ซั่นบ่ซุมนี่
อันนี้ลูกเอกมงคล
ใส่เบิ่งกันน่ะ
อันนี้ก็เขาเขาสิลักตอกแล้วแล้วบางส่งดอกคุ้ยหน่อยเสื่องกันปล่อยเลยเพราะว่ามันบ่ขึ้นจักเทีย ก็สิรักเขาลักเสื่องแล้วจักเดือนบ่รู้จัก
เอาว่าเพิ่นอายุเท่าใดแล้วเพิ่นคือสิสมแล้วนี่
อันนี้ก็สิสองปีน้อยๆสองปีกว่า
โอ้วัยรุ่นเลยตัวนี้
ก็ปล่อยมันแหล้วคุ้ยปีกว่าแต่มันเป็นสัตว์เป็นหยังมันสมบูรณ์มันก็ขึ้นแล้วเด้ มันก็ขึ้นแล้ว
บางคนเพิ่นว่าอายุบ่ทันได้บ่อยากให้เพิ่นนี่
บ่ แมนแมนคันเฮาคุมได้มันก็แม่นสามปีผลจังให้มันเซิง แต่ว่าอันนี้เฮาบ่ได้คุมได้มันมีพอพันธุ์นี่พอพันธุ์หนึ่งข้อเสียมันก็คือเฮาบ่สามารถที่เบิ่งมันได้ลางเที่ยมันก็ลักตอกเขา ขายไปแล้ว
สองปีสูงเท่าใดพ่อนี่
นี่บ่บ่สูงหลายดอกมันเป็นคนเนี่ยเนี่ยแม่แม่มันแม่ใหญ่เด้ แม่มูล่าแม่ดำๆแม่ลูกผสม
โอ้
ลูกแรก
เมียเพิ่นเป็นมูล่า
แม่ใหญ่แม่มันพุ่น
เพิ่นว่าจังซี่ได้บอกเพิ่นว่าคันได้เมียมูล่ามาใส่เพิ่นสิใหญ่ได้เพิ่นว่า
แข้งขาใหญ่ แข้งขามันแต่ว่ามันสิใหญ่ไปหนาอยู่ควายมันสิสูงกับประมาณ
โอ้ยก็หัวแต่สองปี
เต็มที่มันก็สิบ่เกินร้อยสี่สิบ สี่สิบห้าดอก
โอ้เป็นตาทรงลูกดีแท้
ควาย จักเป็นลูกเอกมงคลแข้งขามันดูพุ่นน่ะ มันเป็นกล้วยเป็นกล้วยกระดูกใหญ่ แต่ว่าคือว่าสิติดติดแล้วล่ะเพราะมันบ่ขึ้นจักเที่ยปล่อยอยู่จั่งซี้ ก็อย่าหัวมัน
แต่ว่าก็ส่งพี่เถอะเด้
มาเฮาก็เป็นนั่นพี่
มีโอกาสเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นมันบ่ขึ้น
รถนั่นนี่พ่อ
อันนี้ซื้อมา ซื้อมาแยกแม่เห็นแม่มันใหญ่นี่แหละการซื้อกล้วยลางเที่ยก็ได้การตัดสินใจ
เป็นจังไดพ่อ
มัน บ่แล้วก็คือการตัดสินใจ เฮามันก็ยอมรับการตัดสินใจกับของ จะว่าผู้ขายเขาบ่ได้เด้ เฮามักเขาจังซื้อ
จังไดจังว่าจังซั่น
เฮามักเขาจังซื้อแม่นบ่
แม่นครับ
ซื้อมันแล้วมันบ่ได้ยังใจเฮา มันก็ต้องยอมรับมันบ่ได้ยังใจ
พ่อไปเห็นหม่องใดเพิ่นที่แรกพ่อจังเอาเพิ่นมาเอา
เห็นแม่เด้เห็นแม่มันบ่ได้เบิ่งเลยแม่ใหญ่ๆมันก็ลางเที่ยลูกมันเฮาเบิ่งที่แรกมันก็เป็นแต่ใหญ่
โอ้
จังซี่แหละขายาวๆโคตรอยู่แม่นี่เป็นแม่อุทัยโอ้ยแม่ชลบุรีเป็นควายชลบุรี คิดว่าเสียวมาพา เสียวมาพากับควายให้มันเป็นควายยักษ์ควายหยังออกมาไหมแข่งขาควายแลนนี่นี่
ปา
ควายแข่ง
ดกล้วยโอ้ยก็ย้อนขาเพิ่นจังซี่เนาะ
ควายแข่งแคะกะแคะควายชลบุรี กะซื้อมาแพงเลยนี่
โอ้ซุ่มเขาเจ้าเรียนแข่งลงสนาม
เก้าหมื่นเก้าหมื่นห้าตัวน้อยออกจากแม่มาเก้าหมื่นห้าแม่มันสูงร้อยสี่ห้าสิบพุ่นน่ะ แม่มันสูงตัวใหญ่
โอ
เพิ่นเอามาจากชล้บุรีควายตัวนี้เป็นควายชลบุรี เขาคิดว่าเฮาสิมาพากับควายอีสาน หรือกับควายอุทัยจังซี่นะ ก็เลยเอามาเก็บมาไว้ซื่อ ตะกี้มันก็ มันก็บ่ได้แพงเนาะราคานี่เนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้วัง
อืม
สองหมื่น ก็ว่านี่ บ่ได้เนื้อ
ห่วย แต่ว่าขาเพิ่นแม่พ่อมาโพดอัศจรรย์แต่มันเลี้ยวได้พ่อเป็นทางเลี้ยวเลยได้ขา
ขายาวขาน้อยมันเป็นควายแลน
โอ้
<laughs> คิดจังได๋ดอกคิดบ่คือหมู่ อันนี้คือ
ไปเห็นแม่เพิ่นมักวางสิติ
เห็นแม่แม่มันก็เขามันจะเป็นกลมๆซุ่มนี่ เขาเขาลำเทียน
อืม
เขาลำเทียนเขากลม
ป่ะว่าเบิ่งทางนี้กันนะ โอ้ยพี่น้องครับมีแต่จังๆแห้งไรนี่แหม
ขาใหญ่ตีนใหญ่
จังซี่แหมว่าโต
นี่ก็ เขาก็เห็นน้ำแม่ซื้อน้ำแม่ ตั้งแต่มันแพงพุ่นตัวนี้ก็ซื้อแพงเลยนี่
เอาเพิ่นผู้นี้คือเขากวามงามแต่ว่า
แม่มันเป็น จับร้อยแม่ก็ร้อยห้าสิบสี่ประมาณ แม่สูงไปซื้อมาตั้งหกเดือนพุ่น
ตอนนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
ซื้อมา ตอนนี้ก็สิเข้าสองปีแล้ว ซื้อมา แสนสองหมื่นห้าพัน <laughs>
มี พี่น้องเอ้ย
บ่ได้มาฮอดสมัยนี้มึงดู ติงว่าได้ละกะย่างงอน คือแต่หวานสิใหญ่ กะย่าย่าสะคึดนั่นหลายกะกะกล้วยมีสายเลือดลูกเบิ่มพันล้าน เฮาก็เห็นมองเกิดมองไปมองมาเฮาจังเอามา
โอ้
มาแล้วมันก็ยังบ่ได้ยังใจเฮา ก็บ่เป็นหยังมันอาจสิใหญ่ดอกเพราะว่าแข้งขาก็ใหญ่สิสูงอยู่แต่ว่ามันสิใช้เวลา
โอ
สาม้สี่ปีห้าปีก็สิมีร้อยหกสิบหกสิบกว่าอยู่ กล้วยตัวนี้
พ่อ
เขาสอนน้อย
ช่วงนี้เขาคือว่าราคามันลงเป็นตะไนแต่ฮะ
ลงลงก็คือจังซี่อยู่ตลาดเขาก็สิซื้อให้บ่เกิน สามหมื่นบ่
เนี่ย
อืมสองหมื่นกว่า
โอ้ยก็ขอเอาสาสัน
สามหมื่น ก็ซ้ำขอได้ซุมื้อนี้มันผู้ใดเลี้ยงควายก็ใจฮ้อนแน่ก็บ่ได้มันควรจำเป็นดอกคันบ่จำเป็นก็จะเพิ่มขายมัน เลี้ยงไว้จนมันเป็นคาจังน้อยจังขายได้คือควายถึงสิล่ะ
อืม
เลี้ยงอีกสี่ห้าปีมันก็สิได้สี่ห้าหมื่นอยู่ ให้มันใหญ่
พ่อว่ามันสิมีโอกาสกลับมาเป็นราคาอีกบ่
มีคิดว่าจังไดก็มีแต่มันลงได้มันก็ขึ้นได้พอเพิ่นพาวางซั่นเด้ แต่กี้ควายมันก็บ่เคยขึ้นจักเที่ยดอกมันยังขึ้นอยู่ว่าซั่น มันก็ขึ้นแล้วมันก็ต้องลงมีขึ้นก็ต้องมีลงจักว่าสิยามใด
อืม
จังน้อยก็ขึ้นดอก
ช่วงนี้
อดเอา
เอาตามที่พาพี่น้องเบิ่งอยู่นี่คันมีคนมาจีบมาหยังนี่พ่อสิแบ่งเพิ่นบ่
ก็คันพ่อแบ่งได้ก็แบ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมันเต็มคอกมันจะมีหม่องไว้ออกมาอีก
ก็อยากแบ่งอยากปันให้พี่น้องไปเลี้ยงซอยวางสิ
อืมแม่น แม่นอยากให้ไปแบ่งซอยไปเลี้ยงซอยอยู่จากได้ก็มา จังโทรมาจังได้ฝากเบอร์โทรเบอร์หยังไว้จังโทรมาเอา
พ่อครับ
มาเบิ่งก็บ่แพงดอก
อ่ะ เอาสิฝากเบอร์โทรกับพี่น้องเนี่ยบัดนี้มา
ราคาเขาวัดเขาว่า <laughs> ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าสี่ เจ็ดแปดสี่หก
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์ห้าสี่
เจ็ดแปดสี่หก
เจ็ดแปดสี่หก
คันผู้ใดคิดว่าอยากเลี้ยงควายอยากนั่นก็จังมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งมานั่นรถบ่นั่นดอกราคาบ่แม่นราคาสร้างตึกดอกอันใดพอขายได้ก็ขาย
พ่อแบ่งปันเกษตรกรเฮาก็
เพราะว่ามันหลายตัวแบ่งปันเกษตรกรผู้มักเลี้ยง บ่อยากให้บ่แม่นซุ่มบ่ไปขา ขายขาขายแขกบ่บ่ขายอยู่นี่
โอ้เลี้ยตัวนี่เนาะพ่อเลี้ยง
บ่บ่เฮ็ด
เลี้ยงมากก็แพงเพิ่นอยู่ได้แม่นบ่
เลี้ยง เลี้ยงเฮาไปฮอดเฮาแล้วเลี้ยงก็จังแล้วแต่สิเฮ็ด แต่ว่าบ่เอาไปตลาดจักเที่ย เอาไปขายนี่บ่ขาย
พ่อพิกัดฟาร์ม
พิกัดฟาร์มก็บ้าน บ้านโนนน้ำเที่ยงนี่บ้านตุ้มเหนือล่ะแต่ว่ามันเป็นบ้านโนนน้ำเที่ยง บ้านตูมเหนือเนาะ
บ้านตูมเหนือตำบล
ตำบลตูมใต้ อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี
พี่น้องครับคันแม่นพี่น้องสนใจเด้อ แวะมาหรือว่าสิโทรมาสอบถามก่อนก็ได้
มาเบิงมาเบิงเลย
มานี่ก็คันอยากแบ่งอยากปันก็มาเว้ากันลวดไป
แมนแบ่งปัน
แฮงถือกช่วงมันลงนี่แล้วมันปวดหัวอยู่นี่
ผู้ ผู้มักเลี้ยงก็นานี่ละซื้อกล้วยผู้สิเลี้ยงกล้วยก็ให้แนะนำให้นานี่
เอ้ยเมียนี่ดิ
ขนามันขึ้นเฮาไปซื้อมันบ่ได้ดีดอก แล้วก็ซื้อกับเบิ่งเล่าเบิ่งก่อแหน่จักหน่อยว่ามันว่าสิ พูดพลาดตำบ่โลดถ้าผิดพลาดมาแล้วมันก็เสียดาย ท้องก็ต้องท้องอีหลีซื้อนำผู้เขาเจ้ามีศีล มีธรรมจักหน่อยบ่ตั๋ว มันว่าแต่อยากได้
เมียนเลยครับพี่น้อง
บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วเศร้าเฮ็ดทุกอย่าง
เอาพี่น้องครับผู้ใดสนจิตสนใจแวะเข้ามาหาพ่อเรามาสอบถามได้นะครับมาแบ่งมาปันกันนี่แหละนะครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสมมาพาควรนะครับขันแม่นว่าอยากเห็นกับหูกับตาอีหลีอยากบ่อยากจา
<laughs> บ่เอา เออ มาเบิ่งโลด ให้คำแนะนำได้
มาหาคุณพ่อแดงได้
ปรึกษากันได้
นะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปหน้าพ่อกันไหมพ่อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ